สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบ Power amp Crown นะฮะ วันนี้เราทดสอบ Crown หลายรุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตทดสอบรุ่นแรกก่อนนะครับ เป็น Crown เอ็กซ์ แอล เอส หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Digital Amplify นะฮะ Class D นะครับกำลังขับตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์นะฮะ ห้าร้อย วัตต์ขับกลางแหลม สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วนี่สบายๆนะครับ แล้วก็รุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส หนึ่งพันสอง นะครับ เป็น Drive Core นะครับ Drive Core ก็จะเป็นตระกูลประเภท Digital Amp นะฮะที่มี processor ในตัวนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่แจ่มนะฮะ แล้วก็ เอ็กซ์ เอส พันห้าร้อย นี่ก็รุ่นเดียวกันนะครับ แต่กำลังขับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ Crown แอล พี เอส แปดร้อย พวกนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงโดนัทนะครับ หรือหม้อแปลงหม้อแปลงที่เป็นหม้อแปลงขดลวดนะฮะ พวกนี้จะเป็น switching นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ
ไกลขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสาริกาค่ำคืนนี้พี่ร้ายที่สุขหัวนอนขอเพียงพักผ่อนสักคืนเถิดนะแก้วตาเพียงอาศัยค้างสั่งสางพี่ก็จะลาสงสารสาริกาที่มาควรคำคำบอกน่าสมเพชอ้อยนาวี
ลำโพงที่เราใช้นะครับเป็น Yamaha นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ห้าร้อย วัตต์นะครับ กับข้างละใบนะฮะ กับ แอล เอส หนึ่งพัน นะครับ ถือว่าโอเคฮะ เสียงดีครับ
นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจอจับลาต้องขอบินบอยบินด้วยใจอาวร
ขอโทษนะครับ
ลาที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสาริกาเพราะขาดที่ไม้ขาดลมไม้ขาดชายคาทั้งคนจะเมตตาให้สาริกาหา นอนสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะครับผมและสวัสดีทีมงานทางคณะท่านเจ้าภาพด้วยนะครับทักทายกับผมในช่วงผลงานเพลงช้าๆในช่วงแรกๆนะครับในช่วงหน้าสนุกสนานกันต่อนะครับ